สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ววันนี้หลวงกิจ Channel เอาบ้าน ทำที่ใกล้จะเสร็จมากว่านะครับเพราะว่า เขาขายถูกกับเจ้านี้ราคาเนี่ยตามทั่วท้องทั่วไปก็ 490,000 นะครับ 490,000 บาท แต่ว่า ถ้าคนไหนดูมาจากกิตินะฮะ ดูจากกิติ หรือว่าหลวงกิจ Channel นะฮะบอกเขาว่าดูมาจากกิติก็แล้วกันเจ้าของรถให้หลายหมื่นครับ บ้านหลังนี้ราคา 490,000 บาทกำลังทำใกล้จะเสร็จแล้วนะครับยกสูงอยู่ประมาณ70 เซน70 เซนไม่ถึงเมตรนะครับแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าต่อเสาให้สูงได้ไหมได้ครับใส่เสาตั้งไม่ว่าจะเสาปูนเสาไม้คุยนอกรอบได้แต่ราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับโอเคนะครับบ้านหลังนี้ตอบโจทย์ลูกค้านะครับมี1ระเบียง1ห้องรับแขก หรือจะทำเป็นห้องครัวก็ได้ห้องรับแขกแล้วแต่ลูกค้าหรือว่าห้องรับแขกทานอาหารได้1ห้องรับแขก แล้วก็2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับเหมาะที่จะทำรีสอร์ทเหมาะที่จะวางหัวไร่ปลายนาโอ้โห แม่เจ้าของโครงการนี้ขายถูกจริงๆท่านผู้ชมกิติรีวิวให้บ่อยนะครับรีวิวให้บ่อยก็ลองดูตัดสินใจดูนะครับ นี่ฮะ มีมานั่งด้านหน้า1ตัวนะครับท่านผู้ชมนะฮะลงสีนี่เข้ากับเนื้อไม้เลยนะก็ลงสีเข้ากับเนื้อไม้ นะครับนี่ฮะ ทรงจั่วแบบประยุกต์มีหยดน้ำล้อมรอบฝาบ้านตีแบบแนวนอน ตีแบบแนวนอนนะฮะ นี่ห้องนอนนะฮะตรงนี้ห้องนอน2ห้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในเสาหน้า6แก่ๆเสหน้า2นิ้วนะฮะ2นิ้วดูเสใหญ่ไหมท่านผู้ชมดู อันนี้2นิ้วนะฮะ เนี่ย2นิ้วแล้วก็ นนนะฮะเสาแก่ครับเสาแก่หมายถึงว่าเสาเกิน หน้า6นะฮะเต็มอะเต็มมาไม่ได้เต็มแล้วกันนะครับ นะฮะระเบียงเนี่ยขึ้นบันไดกำลังจะทำอยู่ตอนนี้นะฮะมาหน้าวันเสร็จแล้ว นะครับ ลึกเมตร 50นะครับแล้วก็กว้างเนี่ย3 เมตรมีมานั่ง1ตัวนะครับนี่ลักษณะการทำนะครับ นี่ฝ้าเพดานตีแบบแนวเรียบข้าวบางใบนะฮะท่านผู้ชมไม่มีขอโทษทีมีหยดน้ำนะฮะท่านผู้ชมบานประตูนี่ก็สูง2 เมตรนะครับเป็นบานประตูสไลด์ตอนนี้บานประตูกำลังจะใส่ติดตั้งนะฮะกำลังจะติดตั้งอยู่ นะครับห้องนอนเนี่ย ตั้งแต่ พื้นไม้สวยนะท่านผู้ชมห้องนอนเนี่ยลึกถึง5 เมตร 50ตัดไปเมตร 50นะฮะ4 เมตรนะครับ3 คูณ 4ไปถึงขวาผนังของห้องน้ำนะฮะ แต่ถ้าลึกไปถึงนู่นบานประตูด้านหลังห้องน้ำก็5 เมตร 50นะครับหน้าต่างทรงยาว หน้าต่างทรงยาว นะครับนี่คือลักษณะการทำ นะฮะ ทางเข้าห้องนะครับทางเข้าห้องก็เป็นบานประตูลูกบิดนะครับท่านผู้ชมเข้ามาก็จะเจอห้องนอนนะฮะขนาด3เมตรคูณ3เมตร50นะท่านผู้ชมไม้ลายสวยมากเลยหลังนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวก็ยังไม่ลงสีคม ลงเงานะฮะความคมมาเลยยังมองไม่เด่น ฝุ่นมันจับด้วยแต่เกิดว่าก็ลงสีเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่นะโอ้โห เสร็จเมื่อไหร่นี่จะสวยนะหลังนี้นะท่านผู้ชมนี่คือห้องนะครับ3เมตร50คูณ3เมตรนะครับ3เมตร50คูณ3เมตรนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดู โอเคนะฮะนั่นคือห้องนอนที่2พื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำ1เมตรนะครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ย กว้าง1เมตร50แต่ลึกนู่นไปนู่นเลยครับก็2เมตรนะครับกำลังตีสมาร์ทบอร์ดอันนี้ปูกระเบื้องได้สบายๆเลยครับฝ้าเพดานก็ใช้ ยิปซัมบอร์ดนะฮะยิปซัมบอร์ดส่วนข้างๆก็เป็นสมาร์ทบอร์ดนะฮะสมาร์ทบอร์ดคือการความชื้นนะท่านผู้ชมปูกระเบื้องทับได้เลยแล้วก็นั่นนะฮะมีบานกระทุ้งอยู่ด้วยครับช่องระบายอากาศนี่ด้านหลังนี่มีบานประตูตรงนี้เราเปิดบานประตูเสร็จแล้วเราก็สามารถทำห้องอะไรก็ได้ต่อเติมห้องครัวก็ได้ท่านผู้ชมโอเคครับหรือว่ายังไงก็ได้แต่ตรงนี้นะทำห้องรับแขกที่เหมาะเลยครับท่านผู้ชมวางโซฟานู่นก็ห้องนอนนี่ก็ห้องนอนนะฮะอยู่กันสองคนตายายมีหลานมาเยี่ยมได้อีกห้องนึงนะท่านผู้ชมโอเคครับกดติดตามไปด้วยนะฮะหลวงกิจ Channel อย่าลืมนะฮะเวลาซื้อนะบอกว่าดูมาจากกิตติ รับรองสำรวยค่าไม้ลดราคาให้หลายหมื่นครับดูเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ